เดี๋ยววันนี้จะมาดูวิธีการถ่วงล้อนะครับ ก็คือเปลี่ยนยางใหม่ทุกครั้งต้องถ่วงล้อเพื่อไม่ให้พวงมาลัยสั่นก่อนอื่นก็เปิดเครื่องเลยครับ เอาล้อยางขึ้นเครื่องถ่วงครับ ทีนี้เราก็มาตั้งขอบกระทะครับ นี่ก็คือวัดระยะห่างของกระทะนะครับ การวัดระยะห่างของกระทะก็จะมีตัวเลขบอกนะ อันนี้เจ็ดประมาณเจ็ดสิบสาม ความห่างของกระทะเจ็ดสิบสามจากเครื่อง นะครับ ยางขอบสิบห้า หน้ากว้างของแม็กก็ประมาณ เจ็ดนิ้ว อ่ะไปตั้งขอบกันเลยครับทีนี้ อ่าอันนี้ศูนย์ศูนย์แล้วนะครับ เส้นลงศูนย์ศูนย์หมดแล้วนะครับ นี่มาตั้งขอบนะครับ เมื่อกี้ระยะ ระยะเจ็ดสิบห้าก็กดดูครับ อันนี้เจ็ดสิบเก้า ลดลงมา เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสาม อืม เอ่อ ขอบกระทะ หกนิ้ว เจ็ดนิ้วนะครับ แล้วก็ขอบสิบห้า ตั้งให้ได้ขอบสิบห้า อ่า โอเค เสร็จแล้ว ตั้งเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ก็นะฮะดู ต้องดูว่าในล้อมีตะกั่วเก่า อยู่ไหม ถ้ามีก็แกะออกให้หมดก่อนครับ นี่มีตะกั่วที่ถ่วงมาแล้วนะครับ กับยางเส้นเก่า แกะออกให้หมด เนี่ยแปะแปะด้านในก็เอาออกครับ แกะตะกั่วออกให้หมดวิธีการถ่วงล้อนะครับ เอา พอแกะตะกั่วเสร็จแล้วก็ถ่วงได้เลยครับ ก็คือปิดฝา เดี๋ยวล้อมจะหมุนเลย เนี่ยพอถ่วงไปหมุนนิดนึงทีนี้เราก็ต้องมาดู ค่าตัว อ่าพอ พอหมุนเสร็จมาดูครับตำแหน่งที่ขึ้นก็คือกระทะเนี่ยมันจะมีขอบนอกกับขอบในก็คือ อันนี้ก็คือขอบค่าของขอบนอก อันนี้คือค่าของขอบด้านใน ทีนี้เราก็มาแปะตะกั่วนะครับ วิธีการแปะนะครับ วิธีการแปะก็ วิธีการแปะก็ต้องหมุน หมุนหมุนนะครับเห็นไหมเห็นไหมครับ ให้ไฟมันติดทุกดวงนะครับ เอ่อเราถึงจะแปะได้ แปะด้านตรง แปะด้านนี้แปะตรงตรงสุดเลยครับ ตรงเลย ตรงฉากเลยครับ แปะด้านบนสุด ไฟติดแปะด้านบนสุดนี่ครับมาแปะ ทีนี้พอเราแปะตะกั่วเสร็จปุ๊บเราก็ถ่วงอีกทีหนึ่งครับ ก็คือการปิดฝาหมุนนะครับ เนี่ยปิดฝาให้ล้อหมุนครับอ่าหมุนแล้วก็มาดูว่า น้ำหนักที่มันขึ้นเมื่อกี้นะครับ ที่เราแปะตะกั่วเข้าไปจะลงที่เลขศูนย์ไหม นะครับเนี่ยถ้าลงที่เลขศูนย์อย่างนี้แสดงว่า balance กันได้นะครับ เหลือเหลือด้านด้านใน ทีนี้ก็ต้องใส่เข้าไปอีกนะแปะอีกนะครับ ด้านใน นะครับด้านในก็แล้วแต่นะครับ จะเป็นตอกก็ได้จะเป็นแปะก็ดีนะครับ ได้หมดนะครับ ตอกก็จะยุ่งยากหน่อยเดี๋ยวช่างจงใช้แปะเอานะครับ อ่าวิธีแปะตะกั่วก็แปะด้านบนครับ แปะด้านบนแล้วก็ถ่วงเหมือนเดิมนะครับก็คือ ปิดฝาถ่วง นะครับแล้วก็ไปดูว่า ตัวเลขจะลงศูนย์ทั้งสองด้านไหม มาดูทีนี้ถ้า ลงศูนย์สองด้านก็คือใช้ได้ครับ ดูนะครับถ่วงแล้วนะครับ นี่ศูนย์ศูนย์เรียบร้อยครับ ถ้าอย่างนี้ก็คือโอเคเอาไปใส่ได้เลยครับเนี่ยครับ ติดตะกั่วเสร็จแล้วเรียบร้อยนี่คือวิธีการถ่วงล้อนะครับ